สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็น Amazfit t rex Pro นะคะ ของคุณ piyapong นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ อันนี้เสียบสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ ถอดสายชาร์จนะคะ นี่นะคะ ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ ปุ่ม select ปุ่ม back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  ปุ่ม down ปุ่ม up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  นะคะ ด้านซ้าย ด้านขวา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 นะคะ เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะคะ นี่นะคะ เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะคะ นี่นะคะ อืม โอเค พวกนาฬิกา Amazfit นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ